ปริทรรศน์เถรวาทมหายาน ตอนที่เจ็ด คุกสามสิบเอ็ดชั้น กับมหาวิทยาลัยไร้ขอบเขต จักรวาลวิทยา เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอนำธรรมะเรื่องคุกสามสิบเอ็ดชั้นกับมหาวิทยาลัยไร้ขอบเขต จักรวาลวิทยา มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง จากการสาธยายในครั้งก่อน เราได้พิจารณาถึงดุลยภาพระหว่างปีกแห่งศรัทธาและดวงตาแห่งปัญญา อันเป็นเครื่องมือนำทางของผู้ปฏิบัติ บัดนี้เราจะถอยสายตาออกมาให้กว้างขึ้น เพื่อสำรวจภูมิประเทศ หรือแผนที่จักรวาล ที่ผู้เดินทางเหล่านี้อาศัยอยู่ เพราะโลกทัศน์ที่เรายึดถือ ย่อมส่งผลโดยตรงต่อกลยุทธ์และเป้าหมายในการเดินทางของเรา ในประเด็นนี้ แผนที่ของทั้งสองสายทาน ได้วาดภาพของภพภูมิและจักรวาลไว้ด้วย มิติที่แตกต่างกันอย่างน่าทึ่ง ฝ่ายหนึ่งมองจักรวาลในแนวตั้งเป็นชั้นๆ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งกลับมองจักรวาลในแนวนอน ที่แผ่ขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เรามาเริ่มต้นด้วยแผนที่จักรวาลของฝ่ายเถรวาท ที่รู้จักกันในนามไตรภูมิ ซึ่งจำแนกภพภูมิที่สรรพสัตว์เวียนว่ายตายเกิดอยู่นั้น ออกเป็น สามสิบเอ็ด ชั้น แผนที่นี้มีลักษณะเป็นแนวตั้ง ต่ำสุดคืออบายภูมิสี่ อันเป็นดินแดนแห่งความทุกข์ทรมาน ถัดขึ้นมาคือ มนุษยภูมิ โลกของเราอันเป็นทางแยกที่สร้างบุญก็ได้ สร้างบาปก็ได้ สูงขึ้นไปคือเทวภูมิหกชั้น อันเป็นดินแดนแห่งความสุขสบายและเสวยผลบุญ และสูงสุดขึ้นไปอีกคือพรหมโลก ทั้งในส่วนที่เป็นรูปภูมิและอรูปภูมิ อันเป็นภพภูมิของผู้ที่ได้ฌานสมาบัติ แต่หัวใจสำคัญที่สุดของแผนที่ฉบับนี้ก็คือ ทั้ง สามสิบเอ็ด ชั้นภูมินี้ ไม่ว่าจะสุขสบายเพียงใด หรือมีอายุยืนยาวปานใด ทั้งหมดก็ยังคงอยู่ในสังสารวัฏ ยังคงตกอยู่ภายใต้กฎแห่งไตรลักษณ์ คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา อาตมาภาพขออุปมาให้เห็นภาพ จักรวาลในทัศนะของเถรวาทนั้น เปรียบได้ดังเรือนจำขนาดมหึมา สามสิบเอ็ด ชั้น ชั้นล่างสุดคือแดนทรมาน ชั้นกลางๆคือแดนของผู้ต้องขังทั่วไป ส่วนชั้นบนๆนั้น เป็นห้องขังพิเศษที่หรูหรา มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีอายุการคุมขังที่ยาวนานมาก จนผู้ต้องขังบางคนอาจจะลืมไปว่าตนเองกำลังติดคุกอยู่ แต่ไม่ว่าจะสุขสบายเพียงใด สุดท้ายแล้ว เมื่อหมดวาระ ก็อาจจะถูกส่งกลับลงมายังแดนทรมานชั้นล่างสุดอีกก็ได้ ดังนั้นเป้าหมายของผู้ต้องขังที่มีปัญญา จึงไม่ใช่การทำความดีเพื่อจะได้ย้ายไปอยู่ห้องขังที่หรูหราขึ้น เป้าหมายที่แท้จริงคือการแหกคุก คือการเจริญมรรคมีองค์แปด เพื่อทำลายโซ่ตรวนแห่งกิเลส และหนีออกจากเรือนจำแห่งสังสารวัฏนี้โดยสิ้นเชิง เพื่อไปสู่พระนิพพานอันเป็นอิสรภาพที่แท้จริง ทีนี้เราลองมากางแผนที่ของฝ่ายมหายาน ซึ่งมีความซับซ้อนและกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งกว่า มหายานยอมรับโครงสร้างของไตรภูมิ แต่กล่าวว่านั่นเป็นเพียงโลกธาตุหนึ่ง ในจักรวาลอันไร้ขอบเขตนี้ ยังมีโลกธาตุและระบบจักรวาลอื่นๆอีกนับประมาณมิได้ ที่สำคัญที่สุดคือ ในบรรดาโลกธาตุอันนับไม่ถ้วนเหล่านี้ มีดินแดนพิเศษที่ถูกสถาปนาขึ้นด้วยมหาปณิธานและบารมีของพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ ดินแดนเหล่านี้เรียกว่าพุทธเกษตรหรือแดนบริสุทธิ์ ซึ่งมิได้เป็นส่วนหนึ่งของสังสารวัฏโดยทั่วไป ดินแดนที่โด่งดังที่สุดก็คือแดนสุขาวดีของพระอมิตาภพุทธเจ้า อาตมาภาพขออุปมาต่อไปให้เห็นภาพ จักรวาลในทัศนะของมหายานนั้น เปรียบได้ดั่งเครือข่ายของสถาบันการศึกษาอันไร้ขอบเขต โลกของเราที่เรียกว่าสหโลกธาตุนี้ เปรียบเสมือนโรงเรียนรัฐบาลขนาดใหญ่ที่แออัด มีทั้งนักเรียนดีและนักเรียนเกเรปะปนกันอยู่ มีสิ่งยั่วยุมากมาย และโอกาสที่จะสอบผ่านเพื่อจบการศึกษานั้นเป็นไปได้ยากยิ่ง แต่ในเครือข่ายนี้ยังมีมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลก นั่นคือแดนบริสุทธิ์สุขาวดี มหาวิทยาลัยแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยความกรุณาของอธิการบดีคือพระอมิตาภะ เพื่อให้เป็นสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุดสำหรับการศึกษา ที่นี่ไม่มีนักเรียนเกเร ไม่มีสิ่งยั่วยุ แต่มีแต่อุปกรณ์การเรียนการสอนที่ดีที่สุด และมีองค์อธิการบดีคอยบรรยายธรรมให้ฟังอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น เป้าหมายของนักเรียนที่มีปัญญา แต่รู้ตัวว่ากำลังของตนเองอาจจะไม่เพียงพอ ที่จะฝ่าฟันอุปสรรคในโรงเรียนรัฐบาลแห่งนี้ได้ จึงตั้งเป้าหมายที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำนั้นให้ได้ก่อน เมื่อเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยแล้ว การศึกษาเพื่อบรรลุถึงปริญญาบัตรขั้นสูงสุด คือพุทธภาวะนั้นก็จะกลายเป็นเรื่องที่ง่ายดายและแน่นอน เมื่อเราได้เห็นภาพของจักรวาลทั้งสองแบบ คือเรือนจำที่ต้องหาทางหนีออก และเครือข่ายการศึกษาที่มีมหาวิทยาลัยชั้นนำให้เลือกไปเกิดแล้ว คำถามที่น่าสนใจในลำดับถัดไป ซึ่งจะเป็นการนำการสนทนาของเรากลับมาสู่พื้นดิน กลับมาสู่ชีวิตจริง ก็คือ แล้ววิถีชีวิตของผู้ที่เดินทางอยู่ในแผนที่ทั้งสองนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของนักบวชและฆราวาสมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายในวาระถัดไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร